การพังทลายของกำแพงกันน้ำที่หล่มสักไม่ใช่แค่เหตุการณ์ครั้งเดียวที่สะท้อนความล้มเหลวของสังคมแต่เป็นจุดเริ่มต้นของการคิดถึงความรับผิดชอบต่อธรรมชาติในระดับที่จริงจังขึ้น 24 กันยายน 2568 เวลา 6 นาฬิกาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นได้ทำลายชีวิตประชาชนทั้งในพื้นที่ต้นน้ำและปลายน้ำอย่างรุนแรงน้ำที่ไหลเข้าสู่กำแพงกันน้ำมีสีแดงขุ่นเข้มซึ่งบอกให้เห็นถึงแหล่งที่มาของน้ำที่มาจากภูเขาที่ถูกทำลายจนกลายเป็นเขาหัวโล้นแม้จะมีหลายพื้นที่เช่นเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนหรือเชียงใหม่ที่เคยเจอปัญหาฝนตกหนักแต่สีของน้ำที่พบในทุกกรณีล้วนเป็นสีดินโคลนแดงเหมือนถนนที่ถูกฝนท่วมสาเหตุหลักคือไม่มีต้นไม้ปกคลุมภูเขาจากความล่าสังหารวงเงินที่แพร่หลายและบางแห่ง ยังมีผู้มีอิทธิพลที่สนับสนุนการกระทำนี้อย่างลับๆคำถามที่ควรคิดคือทำไมประชาชนไม่ร่วมมือกันตรวจสอบหรือแจ้งเบาะแสเมื่อรู้ว่ามีคนลักลอบตัดไม้หรือมีใครบางคนที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังการทำลายป่าคำตอบอาจอยู่ที่ความลับของกลุ่มนายทุนที่ยังคงหลบหนีความรับผิดชอบขณะที่รัฐบาลยังไม่กำหนดโทษทางอาญาที่รุนแรงพอสำหรับการตัดไม้ทำลายป่าเพราะหากกฎหมายยังอ่อนแอหรือการบังคับใช้ไม่แน่นอนความท้อ ทุกข์ของประชาชนก็จะยังคงวงเวียนไปเรื่อยๆแต่หากกฎหมายถูกปรับปรุงให้เข้มงวดผู้กระทำผิดจะต้องรับผิดชอบตามที่ควร ปัญหานี้จะหายไปอย่างสมบูรณ์ความเสียหายจากการตัดไม้ไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่หนึ่งแต่เป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติโดยรวมแม้ในอดีต เราจะเห็นน้ำท่วมในภาคเหนือหรือภาคอื่นๆแต่หลังจากผ่านพ้นความวุ่นวายกระแสการประท้วงหรือการวิพากษ์วิจารณ์ก็ลดลงอย่างรวดเร็วอาจเพราะชาวไทยมีนิสัยโกรธง่ายแต่ลืมเร็วจนลืมเหตุการณ์ที่เคยรู้สึกเจ็บปวดเช่นกรณีนพิตำที่เคยประสบภัยน้ำท่วมจากไม้ที่ถูกตัดไว้ลับๆโดย มนุษย์ที่มีใจร้ายแม้ทางการจะไม่สามารถจับผิดใครได้แต่การที่หล่มสักไม่ใช่ปลายทางที่สุดสำหรับกรุงเทพ หากสถานการณ์ไม่เลวร้ายมากนักน้ำทะเลหนุนหรือเขื่อนริมเจ้าพระยาพังน้ำท่วมจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่หากสภาพอากาศไม่คาดคิดผู้ว่าราชการจังหวัดชัชชาติจะต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อระบายน้ำที่รวดเร็วทั้งหมดนี้เป็นเพียงการเตือนว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องที่สามารถละเลยได้แล้วคุณคิดว่ากฎหมายป้องกันการตัดไม้ทำลายป่าที่มีอยู่ตอนนี้เพียงพอหรือไม่หรือคุณมองเห็นจุดอ่อนใดที่ควรแก้ไขเพิ่มเติม